แนะนำนะครับว่าไป Open House ดีที่สุด เพราะว่าผมเองก็อาจจะจบมานานเกิน 30 ปีละก็ยังคงเป็นทหารกองเกิน รอเรียกถ้าเกิดมีสงครามเหมือนยูเครน เก่งเลขติดหมอ ถึงจุดหนึ่งหลายคนหลายท่านก็ตัดสินใจลาออกนะ แต่ก็ปลดประจำการมาเป็นนายทหารกองเกิน ซึ่งก็มีเบี้ยหวัด จบมาไปอยู่เอกชนหรือทำงานส่วนตัวก็ยังมีเงินเดือนติดตามไปให้ แล้วก็เบิกค่ารักษาพยาบาลของตัวเองและครอบครัวพ่อแม่เป็นสิทธิข้าราชการอยู่ ซึ่งผมว่าไม่เลวเลยสำหรับคนคนหนึ่งที่รับราชการมาจุดหนึ่งจนใช้ทุนคืนไปหมด หรือว่าเรียนเฉพาะทางหมดแล้ว แล้วก็ด้วยความ จำเป็นบางอย่างอาจจะอยากลาออกมาก็มาทำเองส่วนตัวก็ยังคงเป็นทหารกองเกิน รอเรียกถ้าเกิดมีสงครามเหมือนยูเครน เราก็จะพร้อมประจำการได้เหมือนกัน <laughs> อันนี้ก็เป็นช่วงหนึ่งถ้าอยากเรียนทำยังไง หรือคนที่มาดูวิดีโอนี้อยากไปแนะนำไม่ยากนะครับเพราะไปสมัครของกสพท.นะครับคะแนนสอบเข้าก็ไม่ได้สูงมากนะครับเพราะว่าด้วยความที่มันมีการฝึกทหารนี่แหละนี่คือเป็นปัจจัยสำคัญต่อให้โรงเรียนดีแค่ไหนเด็กก็จะกลัวนะผมคิดว่าเด็กมัธยมอาจจะเริ่มกลัวหลายๆเรื่องมีข่าวล่ำลือเรื่องของการถูกซ่อมถูกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆมันก็ไม่มีแนะนำนะครับว่าไป Open House ดีที่สุดเพื่อไปศึกษาว่าเป็นอย่างไรและคำถามที่คุณถามคุณก็จะได้คำตอบเพราะว่าผมเองก็อาจจะจบมานานเกิน 30 ปีละเลยทำให้อาจจะไม่ค่อยอัปเดตนะครับแต่ว่าอยากจะบอกว่าไม่ได้ยากนะครับเหมือนการสอบทุกอย่างก็อ่านหนังสือสอบทริคสำหรับคนที่คิดว่าอยากให้ลูกเรียนสายวิทยาศาสตร์นะการเตรียมตัวเนี่ยผมคิดว่า 1. เตรียมตัวคณิตศาสตร์ให้ดีจะมีคนชอบพูดเสมอว่าเก่งเลขติดหมอเก่งอังกฤษก็จะได้หมอลำดับที่สูงอันนี้เป็นเรื่องจริงคืออย่างนี้ครับการเก่งเลขเนี่ยจะทำให้ติดหมอได้จริงๆเพราะทันทีที่เราเก่งคณิตศาสตร์เนี่ยเราจะเก่งฟิสิกส์แล้วก็วิชาคำนวณอื่นๆที่อาจจะมีปนเข้ามาด้วยไม่ว่าจะเป็นเคมีคำนวณอะไรอย่างเงี้ยมันจะพ่วงติดมาอันที่2เนี่ยผมคิดว่าคะแนนคณิตศาสตร์เนี่ยมันมีค่าเฉลี่ยที่ค่อนข้างต่ำแปลว่าคนส่วนใหญ่จะทำไม่ได้นะครับเป็นวิชาของขมของหลายๆคนดังนั้นการที่คนหนึ่งมีคะแนนคณิตศาสตร์ที่ค่อนข้างดีจะทำให้ค่อนข้างโดดจากค่าเฉลี่ยไปเยอะนั้นโอกาสติดมันจะสูงดังนั้นเรื่องน่าแปลกนะไม่ใช่ว่าเก่งคณิตศาสตร์จะติดวิศวะอย่างเดียวเก่งคณิตศาสตร์จะติดแพทย์นี่ถ้าเก่งอังกฤษด้วยจะเป็นไงเก่งอังกฤษด้วยก็คือจะยิ่งทำให้ลำดับเราสูงขึ้นเราจะเลือกลำดับที่สูงขึ้นได้ง่ายขึ้นถ้าเก่ง2อย่างนี้จบเลยโอกาสติดสูงมากเพราะว่าวิชาอื่นๆมักจะคะแนนเท่ากันน่ะ เคมีเนี่ยมันเป็นวิชาท่องง่ายนะครับคนส่วนใหญ่จะคะแนนเกาะกลุ่มกันอยู่ 70-80 มีเป็นหลายพันคนเลยนะครับอยู่กลุ่มนั้นน่ะชีววิทยาอยู่กลุ่มนั้นเลยครับ 70-80 เป็นหมื่นคนแล้วมั้งที่จะได้คะแนนประมาณนั้นใครก็ท่องได้ท่องแล้วก็จำได้แล้วก็ไปออกสอบมันไม่ได้ยากมันไม่ต้องใช้ความทุ่มเทเหมือนการเก่งคณิตศาสตร์ซึ่งต้องทุ่มเทในการทำโจทย์ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับจนกระทั่งชำนาญเพราะว่าจำได้ว่า คณิตศาสตร์นี่คือสอบแค่25ข้อข้อละ4คะแนนนะครับคะแนนเต็ม100คิดดูคุณผิดไปแค่5ข้อเนี่ยคุณหายไป 20% ทันทีโหดมากนะครับแล้วก็เวลาสั้นเวลาบีบดังนั้นถ้าไม่ชำนาญคณิตศาสตร์จะได้ไม่ถึงครึ่งแล้วก็ตกแน่นอน นะครับสังคมภาษาไทยมันก็จะเป็นคะแนนเกาะกลุ่มวิชาอื่นจะคะแนนเกาะกลุ่มหมดจะมีเหลือเลขเนี่ยทิ้งห่างแน่นอนอังกฤษแน่นอนนะครับคนเก่งจะกระโดดที่เหลือของประเทศจะมีค่าเฉลี่ยอยู่ต่ำๆดังนั้น2วิชานี้ถ้าใครเก่งจะคะแนนโดดแล้วติดแน่นอนดังนั้นถ้ามีลูกมีหลานถ้าคิดว่าอยากจะปรึกษาหมอว่าทำยังไงเอาบังคับให้เรียนเลขดีๆแต่จริงๆเก่งเลขแล้วเข้าไปเรียนก็ไม่ได้ใช้นะครับก็เป็นวิชาที่ไม่ได้ใช้แต่อาจจะทำให้เราผ่านประตูเข้าไปได้นะครับคณิตศาสตร์ก็เป็นเหมือนกุญแจเข้าไปวิชาที่ใช้มากที่สุดก็คือชีววิทยากับภาษาอังกฤษแหละแต่บังเอิญประตูที่เข้าเรียนแพทย์จำเป็นต้องหาคนเก่งเลขถ้าไม่เก่งเลขทำไงฝึกครับมันไม่มีใครเก่งแต่เกิดเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ติดตามเนื้อหาสาระที่ชื่นชอบในลำดับถัดไปแล้วถ้าใครมีคำถามอย่าลืมฝากไว้ที่คอมเมนต์นะครับผมจะได้รีบเข้ามาตอบครับ